ทำของขวัญปีใหม่ให้น้องมาดา
บ่แม่นกล่องจุ่มอีกแล้วติ
แมน แกะดู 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 แกะเบิงแกะเบิง
แกะบ่ได้โอ้แกะ
ค่อยๆแกะ แกะเอาเอง
ได้แล้ว
เดี๋ยวแกะได้แล้ว ได้หยังได้หยัง
รูปอีหยังเนาะ
ใส่ ลาบูบูใช่ไหม บ่แมน แมนบ่
แม่
เอ๊ะ มันมีหลายกล่องอยู่
ตัว
มันคืออหยัง
หนักของเนี่ย
การ์ตูน
น่าจะได้อันเนี้ย
แกะดู
เก่ง
แกะมันเหมือนด้วยเนี่ย มีหลายกล่องอยู่
จะไปโรงเรียนทันติ
เอาสั้นค่อยกลับมาแกะก็ได้ ไปโรงเรียนก่อนก็ได้ โอเคบ่
หู
ได้อะไร ดูสิ ไหน เอาเฮียแล้ว มันคืออีหยัง พวงกุญแจ โอ้ย พวงกุญแจ อันนี้อย่างไงลาบูบูไหม
จริงจัง
เอาเหรอ จังใดสิแกเหมือนไงเนี่ย ไม่ได้ ตั้งหลายเลย พวงกุญแจรถอีกแล้ว ไปก่อน
ก็ นี่จะ